กลับประเทศจีนรอบนี้ไม่คิดเลยว่าจะสู้ชีวิตขนาดนี้เนี่ยนะจุดเริ่มต้นมันเริ่มจากสนามบินเลย หลังจากที่ลูกพยายามปีนป่ายกรงสนามบินกางเกงในก็เข้าวินลูกไม่ใช่
เลย
<laughs> แต่เข้าวินจริงคุณหนู
มามาใจเลยจ้ะ
อาการของคนที่รู้ตัวว่าจะได้ไปเที่ยวนี้ก่อนที่ซันซันจะเปิดเทอมและอยู่ไทยยาวคุณพ่อก็กลัวว่าลูกจะลืมภาษาจีน
รอบ
พาลูกกลับไปรื้อฟื้นภาษาจีนกันหน่อยแล้วลูกก็จะเลิกจัดของให้ชาวบ้านกี่โมงก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยรอบนี้บอกเลยว่าเวลาค่อนข้างที่จะพลาดไปนิดนึงซันซันนอนหลับแล้วตื่นมาก็หิว
แล้ว ก่อน
ก็จัดการเติมแก๊สไปอย่างเต็มที่ คุณลักษณะการกินไข่ดาวไม่เกรงใจพนักงานเล้าที่เดินผ่านไป <laughs> ดูดครบทุก10นิ้วยกเว้นนิ้วโป้งเท้าโอเค
อยู่ในท้องแล้ว
อิ่มไหม
ยังไม่
อ๋อ
ยังอยู่
อ่ะยังกิน
ยังมีอยู่
ยังกินอยู่โอเคค่ะ
คาวแล้วต่อด้วยหวานหวานและต่อด้วยคาวเก่งมากลูกแม่ เอาขึ้นเครื่องก็เติมนม ความที่ซันซานค่อนข้างจะเดินทางบ่อยเวลาขึ้นเครื่องมาซันซานก็จะอ่านคู่มือแบบนี้ทุกครั้ง
เครื่อง
คืออ่านรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง แต่ก็เน้นอ่านแล้วก็สอนพ่อด้วยค่ะ ว่าพี่เขาจะเล่นสไลเดอร์โบกมือลาประเทศไทยรอบนี้เติมอาหารบนเครื่องอีกซันซาน
กัน
แน่นมากลูกแม่แม่ลูกอ่อนอาจจะกินข้าวก็ผัวทีลูกทีอะเป็นครั้งแรกของเราที่ลองบินมาซีอานในคืนพระจันทร์เต็มดวงจะกลายร่างไหมอะสนามบินซีอานใหญ่เอาเรื่องแล้วเราก็จะเรียกรถจากสนามบินเข้าไปโรงแรมเรามาถึงกันค่อนข้างดึกแต่สันสันยังไม่นอนเลยลูกแม่
ชีวิต นี่
ตื่นเต้นอะไรเบอร์นั้นดูโรงแรมที่สามีดิฉันจองมาวันนี้
เธอ
ถือว่ารู้งานถือว่าไม่ใช่เคยิ่งใหญ่อลังคือถ้าจองโรงแรมในจีนนะมันต้องดูดีๆนะแม่ไม่งั้นมันจะวัดดวงกับกลิ่นบูฮารี
การ
และตู้หน้าโรงแรมมันมีอุปสรรคสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเราอยู่นั่นก็คือไอติม
และ
สารเฝ้าไอติมไม่ไปไหนเลยกว่าจะแกะลูกออกมาจากตู้ไอติมได้เฝ้ากระเป๋าให้พ่อแม่ก่อนสักนิดนึงและซันซานกับกระเป๋าสะพายใบใหม่คู่ใจของเขานั้นก็มาถึงซีอานเรียบร้อยแล้ว
มา
และถ้าใครกำลังจะมีทริปเดินทางไกลไม่อยากพกถุงเท้าไปหลายคู่นี่ค่ะ 2 วัน 1 คู่กับ No UV แบรนด์ถุงเท้าไร้กลิ่นอเนกประสงค์ support เท้าอย่างดีลดกลิ่นอับอีกทีและกันแดดด้วย
ส่ง นอน
นอนเสร็จแล้วก็ไปกันต่อค่ะสำหรับซีอานเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเมืองที่น่าสนใจมากๆเมืองหนึ่งคือดิฉันอ่านประวัติศาสตร์จีนมามากมายก่ายกองรู้จักประเทศจีนเนี่ยต้องรู้จักเมืองนี้เพราะเมืองนี้เนี่ยคือมีความเจริญมากเป็นเมืองหลวงของหลายๆราชวงศ์มากว่า
คนที่รู้
2,000 ปีประเทศคุณกิติพอมาถึงประเทศจีนทำอะไรซื้อน้ำมะพร้าวไทยกิน
และจีน
<laughs> คือมันคิดถึงอาหารไทยแล้วหรอหรือยังไงงงมาถึงอาหารชีอานคนลุ้นว่าจะเอาชีวิตมาทิ้งเพราะอาหารหรือเปล่ากูสั่งอาหารไปแล้วเหลือบไปเห็นจานโต๊ะข้างๆโหมึงนี่จานหรือกะละมังอะพอเห็นของตัวเองโอ้โห
หลาย
พระเจ้า
หัน
หน้าไปตังประทาดแล้วอู้ความจริงว่าจานเนี้ย70ส่วนตัวรู้สึกว่าค่าครองชีพของซีอานไม่ได้แพงมากแต่
บาท
กูสู้ชีวิตตรงอาหารนี่แหละแล้วหันไปดูเกี๊ยวเด็กนี่คือเกี๊ยวไซส์เด็กมีทั้งหมด 20 ลูกด้วยกันคือแม่มันยังกินไม่หมดอ่ะลูกมันจะเอาชีวิตรอดยังไงกับจานเกี๊ยวจานนี้และนี่ก็คือวันแรกของเมืองซีอานของพวกเรา3คนพ่อแม่ลูกมึงกูจะบอกเลยว่าทริปนี้สู้ชีวิตกว่าที่คิดไม่ได้เตรียมใจมาจะสู้ชีวิตขนาดนี้เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ